พากินอาหารญวนและเวียดนามสไตล์โฮมเมดที่การันตีความอร่อยจากรางวัลของดีเมืองเลย เพราะสูตรต้นตำรับแท้ๆและรสชาติที่ไม่เหมือนใคร เลยได้รับรางวัลอร่อยจนใครได้ชิมแล้วต้องยกนิ้วให้ กับเมนูเฝอสูตรลับของคนในบ้านที่เอามาทำขายให้เรากิน ซุปนั้นเคี่ยวมาหลายชั่วโมงและหอมไปด้วยเครื่องเทศทำให้หวานกลมกล่อมอร่อยยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยเฝอจะต้องกินกับผักสดเยอะๆแล้วกินกับฮอยซินซอสมันเข้ากันสุดๆส่วนตัวเส้นนั้นก็นุ่มกำลังดีขอบอกเลยว่าสูตรนี้ต้องมากินที่นี่เท่านั้น นอกจากเฝอก็จะต้องสั่งปากหม้อยวนสูตรดั้งเดิมจากสกลนคร ที่ร้านนี้เขาแนะนำเลย ที่ร้านเขาจะใส่ไส้มันแน่นๆ และแป้งที่ห่อนั้นนุ่มและก็บาง กินกับน้ำจิ้มหวานๆเค็มๆบอกได้เลยว่าต้องสั่งซ้ำแน่นอน หรือใครอยากจะสั่งของกินเล่นอย่างปอเปี๊ยะมากินเล่นก็ได้อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้ามาที่ร้านนี้ยังไงก็ต้องสั่งเฝอเวียดนามกับปากหม้อยวนเท่านั้น เพราะว่าเคล็ดลับความอร่อยคือความใส่ใจของที่ร้าน เพราะว่าเป็นสูตรของครอบครัวนั่นเอง เพราะอย่างนั้นใครมาเที่ยวเชียงคานหรือเมืองเลย อยากกินอาหารเวียดนามอาหารญวนต้องมาร้านนี้เฝอเดอเลย ร้านอาหารเจ้าดังทั้งอร่อยและสะอาดการันตีไม่ควรพลาดเลยต้องตามมากินดู